โพสต์ลง Story IG อย่างเงี้ยค่ะว่า
ค่ะ
ไม่มี storyboard แต่ว่าดันไปคล้ายคลึงกันอันเนี้ยค่ะทางพี่มิวอย่างเงี้ยค่ะได้เห็นไหมคะว่ามันเป็นความผิดพลาดของการตัดต่อของทางการควบคุมการผลิตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม จริงจริงๆถ้าจะมองว่ามันผิดพลาดต้องมองก่อนว่าต้องบอกต้องตอบให้ได้ก่อนว่าสิ่งนั้นนะมันคือสิ่งที่ผิดทีเนี้ยคือประเด็นเนี้ย พี่ขออนุญาตตอบแทนเพราะว่าคือมันเซนซิทีฟจริงๆคือถ้ามิวบอกว่านี่คือไม่ใช่ความผิดพลาดมันก็จะกลายเป็นว่ามิวไม่สำนึกอีกแต่ถ้าบอกว่าคือนี่คือสิ่งที่ผิดพลาด ก็จะกลายเป็นว่ามิวคือยอมรับคือใดๆก็ตามนะวันนี้อยากให้รับคำขอโทษของน้องมิวเอาไว้ ในส่วนของเรื่องผิดหรือไม่ผิดเนี่ยพี่นิด้าขอเป็นคนชี้แจงเองว่าเราไม่ได้มองเห็นว่ามันคือสิ่งที่ผิดอะไรมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะคะคือต้องบอกออกตัวก่อนว่า พี่นิด้าเนี่ยไม่ได้เคยไม่ได้เคยเห็นในการทำมิวสิกวิดีโอตรงนี้นะคะเราเพิ่งได้รับ น้องมิวกับทางผู้จัดการเพิ่งได้ติดต่อมาสอบถามว่าไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าคะพี่นิด้ามันผิดหรืออะไรไหมแต่ถ้า ยกตัวอย่างนะคะถ้าย้อนไปว่าพี่นิด้าได้มีโอกาสนับตั้งแต่วันที่เขาสร้างมิวสิกวิดีโอนี้ขึ้นมาแล้วเอาให้ทนายความพิสูจก่อนว่าสิ่งเหล่านี้สามารถเผยแพร่ได้ไหมสามารถ ออกสื่อสู่สาธารณชนได้ไหม เป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาใครไหม ก็จะต้องตอบว่าไม่และพิสูจให้น้องอัปโหลดขึ้นไป มันก็คงต้องมาสู่วันนี้อยู่ดีแต่ถ้าถามว่าเราทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วไหมก็ถามว่าในวิสัยของทางค่ายวิสัยของทางน้องก็เข้าใจว่าน้องทำทุกอย่างด้วยความสุจริตและความรอบคอบที่สุดแล้วแต่ส่วนว่าถ้าสมมติในวันนั้นพี่เป็นที่ปรึกษาพี่ก็ยังยืนยันว่าสิ่งนี้สามารถทำได้มันก็กลายเป็นอีกอยู่ดีว่าเอ๊ะทนายความทำไมถึงให้คำปรึกษาแบบนี้พี่ก็ตอบทุกอย่างจากในมุมของกฎหมายเท่านั้นเอง
แต่ทนายคนที่เขาโจมตีเขาอาจจะมุ่งในแง่ของจรรยาบรรณและจริยธรรมมากกว่าเรื่องของกฎหมายไงครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ค่ะ โอเคก็กลับมาที่ตรงนี้ว่าจรรยาบรรณและจริยธรรม อะไรคือมาตรฐาน และอะไรคือบรรทัดฐานเราเอาเกณฑ์จากตรงไหน ทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่ได้โดยปกติสุขไม่รบกวนใครไม่เบียดเบียนใครเพราะเรายึดถือหลักกฎหมายก่อนเป็นหลักนะคะในเมื่อถ้าเรายึดถือหลักกฎหมายก่อนเป็นหลักกฎหมายห้ามไม่ให้ทำเราก็ไม่ทำกฎหมายสั่งให้ทำเราก็ทำทุกอย่างจะไม่มีการกระทบกระทั่งใครเลยทีนี้ในเรื่องนี้เอาเรื่องแยกจรรยาบรรณและจริยธรรมก่อนนะคะเอาเรื่องหลักกฎหมายก่อน ถ้าสมมุติว่าได้มีการพิสูจโดยทนายกฎหมายไม่ห้ามอนุญาตทำได้ไม่มีตรงไหนเป็นเรื่องของการทำซ้ำดัดแปลงอัปโหลดเลยลูกมันก็จะสู่อย่างนี้ทีนี้ถามต่ออีกว่าเอาไม่ผิดกฎหมายก็จริงมีจรรยาบรรณไหมเกณฑ์ของจรรยาบรรณคืออะไร บรรทัดฐานของจรรยาบรรณคืออะไร ตอนนี้คือมันมีผู้สนับสนุน ทั้งน้องมิวและผู้ที่ไม่ได้สนับสนุนน้องมิวคนที่สนับสนุน ก็บอกว่านี่คืออยู่ในมาตรฐานแล้วและมีจรรยาบรรณแล้วคนไม่ได้สนับสนุนก็ตอบอีกอย่างหนึ่งมันเราเลยไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งถูกหรืออะไรคือสิ่งผิดดังนั้นบางเรื่องเนี่ยถ้ามันมีกฎหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยอะไรที่มันไม่ได้ชัดเจนมากจนใกล้ชิดจนแบบถ้าสมมติว่าซีนนั้นเนี่ยคือเอาของเขามาเลยหรือภาพวาดทั้งอันนั้นเอาของเขามาเลย แบบก๊อปปี้มาเลยแล้วมาดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยต่อให้ไม่ผิดกฎหมายเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจรรยาบรรณนะ หรือทั้งเพลงเนี่ยด้วย5นาทีเนี่ยกี่เฟรมคะ กี่เฟรมเราจะเอาบอกว่านี่คือไร้จรรยาบรรณเลยนี่ได้ว่ามันก็เป็นการปรักปรำที่มันโหดร้ายมากเกินไปอะค่ะดังนั้นถ้าพูดเรื่องจรรยาบรรณหรือบรรทัดฐานเอามาตรฐานใครก่อนไม่รู้จะตอบอย่างไรเลย
แปลว่าเรายืนยันนะคะว่า
ขอถามค่ะขอถามค่ะขอถามนะหนูขอถามเลยค่ะพี่มิวค่ะเรื่องของแจยอนพี่มิวมีอะไรอยากจะ พูดหรืออยากจะบอกไหมคะในเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ก็ ต้องบอกว่าเสียใจมากจริงๆครับผมที่เราไป ดึงเขามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ใครต้องแบบรู้สึกผิดอะไรเลย อันนี้ต้องขอโทษเขาจริงๆครับผมที่เอาชื่อเขามาเกี่ยวข้องด้วยครับผม
วันนี้ในเมื่อตัวบทกฎหมายพี่ทนายนิด้าบอกว่าไม่ได้ผิดกฎหมายแน่นอนและในการตั้งโต๊ะแถลงข่าววันนี้ค่ะ จะมีการดำเนินคดีอะไรกับคนที่เข้ามาด่าหรือเข้ามาโจมตีน้องไหมคะ
เห็นเอาพี่ทนายมาด้วยอะไรเงี้ยเห็นจะเป็นการป้องกัน
พี่ทนายวันนี้หลักๆอยากมาอธิบายเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์มากนะคะแต่เรานี่พูดแทรกพูดเยอะมากเพราะว่าอยากมีซีนมากคืออยากให้ทุกคนเข้าใจจริงๆจริงๆเลยว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนบอกก๊อปแต่แบบเดี๋ยว คุณยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรคือลิขสิทธิ์อะไรคือไม่ใช่ลิขสิทธิ์วันนี้ที่มาประเด็นนี้เป็นหลักนะคะเรื่องการฟ้องร้องเนี่ยเราถ้าติชมด้วยความสุจริตเราไม่มีอยู่แล้วนะคะแล้วตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันเรื่องของการฟ้องร้องด้วย เรามาเพื่อดูแลในเรื่องของงานด้านลิขสิทธิ์โดยเฉพาะเลยนะคะแต่ ก็ฝากไว้ว่า ถ้าติชมทุกอย่างด้วยความสุจริตศิลปินทุกคนรับได้หรือแม้แต่ตัวน้องมิวรับได้เพลงนี้ไม่เพราะเพลงนี้ไม่ดีหรืออะไรวิจารณ์น้องเถอะน้องจะได้ไปแก้ไขปรับปรุงแต่ว่า มันมีหลายคนที่ด่าพ่อล่อแม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเลย อันนี้ก็ต้องลิสต์เอาไว้ ค่ะ ด่าพ่อล่อแม่เขาไปด่าเขาไปใส่ร้ายอย่างขออนุญาต sexual harassment เป็นอีกอันอีกประเด็นหนึ่งเป็นคำปรักปรำกับน้องที่ค่อนข้างรุนแรง นะคะเพราะว่าเราต่างที่เราตระหนักถึงเรื่องนี้กันอยู่แล้วสังคมเริ่มให้ความสนใจให้ความสำคัญกับสิ่งนี้แล้วการกล่าวหาน้องว่าน้อง sexual harassment ซึ่งมันไม่ได้มีมูลความจริงอะไรเลย อันเนี้ย ก็อยากให้ยุติในประเด็นนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจำเป็นที่จะต้องปกป้องชื่อเสียงของน้องต่อไปในประเด็นนี้เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างซีเรียสมากกับการที่ถูกกล่าวหาในประเด็นนี้แล้วมันไม่ถูกไม่ควร ค่ะ
Sexual harassment เนี่ยพี่มิวอยากอธิบายอะไรไหมคะกับแฮชแท็กที่เกิดขึ้นตอนนี้อะค่ะ
นี่มีคำถามที่เจาะจงกว่านี้ไหมครับ
คือตอนเนี้ยประเด็น sexual harassment มันจะเป็นประเด็นที่เขาเรียกว่าสังคมตอนเนี้ยเรียกว่ารับไม่ได้ค่ะมิวกับการที่เราโดนกล่าวหาตอนนี้นะ
คืออย่างที่เขาแฮช แท็ก
มันยังไม่ได้พิสูจน์ได้ว่าเราทำ
อืม
sexual harassment กับ
อืม
คนที่แบบอยู่ใกล้เคียงอย่างเงี้ยเราอยากจะชี้แจงอะไรไหมว่าเรามีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงหรือไม่หรือว่าเราสนับสนุนหรือต่อต้านพฤติกรรมอย่างนี้อย่างไรบ้าง
เราทำจริงไม่จริงอะไรเงี้ยค่ะพี่มิวค่ะ
อืม
ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ทำจริงๆเลยครับสำหรับเรื่องนี้ตอบได้แค่นี้เลยว่าไม่ได้ทำจริงๆครับ
จริงจริงจริงตอนเนี้ยพอโลกโซเชียลอ่ะมัน <laughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษนิดนึงนะตอนเนี้ยโซเชียลอ่ะมันไปไกลมากมันเหมือนเกมเกมหนึ่งอะค่ะเกมที่ไม่รู้เรียกชื่อเกมอะไรที่พูดกันต่อต่อไปบอกต่อบอกต่อพอคนสุดท้ายพูดไปอีกอย่างหนึ่งเอาแค่ง่ายๆเลยพอรู้ว่ามันจะมีการแถลงข่าว โซเชียลยังไปปั่นยังไปแต่งเรื่องปั้นเรื่องว่าพี่นิด้าเป็นแฟนคลับรู้จักสนิทสนมกับน้องมิวมาก่อนยังเคยมีรูปถ่ายคู่กันในทวิตเตอร์เลยอันนั้นคือถ่ายทิปเพราะว่าไม่เคยพบเจอน้องมิวนี่คือครั้งแรกดังนั้นเนี่ยเลยถึงอยากยกตัวอย่างให้ว่าจริงๆในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลใครอยากจะพูดหรือใครอยากสร้าง story อะไรขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อมากฟังหูไว้หูเอาไว้นะคะ
เราจะปราม
แต่จากเมื่อกี้นี้ที่ทนายบอกคือมิวค่อนข้างซีเรียสกับประเด็นนี้ อ่ะ
อ่ะให้มิวเป็นคนตอบก็ได้ค่ะ
ที่ทนายพูดว่า ว่า
ต้องบอกเลยว่าซีเรียสมากจริงๆครับผมเพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยเคยโดนมาแล้วตั้งแต่ตอนเล่นซีรีส์ TharnType The Series ตอนแรกที่ปล่อยมาคือมีประเด็นนี้แบบรุนแรงมากจริงๆแต่ว่าตัวจุดประสงค์อะไรต่างๆเนี่ยต้องให้ทางซีรีส์เป็นคนตอบเองว่าอะไรยังไงแต่ว่าส่วนผมเนี่ยผมเคยโดนเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เลย
อืม อื ม อืม
เรารู้สึกว่า มันดีมากๆที่สังคม concern เรื่องนี้
อืม
แต่ว่าตอนเวลาเราโดนเองอ่ะมันไม่ได้รู้สึกดีมากเลยนะการที่คุณมากล่าวหาเรา
คือพอคนมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้ทำอ่ะถูกไหม เออ
คิดว่าเราเป็นเป้าโดนโจมตีมากเกินไปหรือเปล่า
เนื่องจากเดี๋ยวน้องมีงานนะคะ ขอคำถามที่ส่งตรงถึงมิวอีก3คำถามนะคะ
มิวคิดว่าเราเป็นเป้าที่โดนโจมตีมากเกินไปหรือเปล่าสำหรับตอนนี้
สำหรับตอนนี้คือโดนโจมตีมากไปหรือเปล่าอันนี้ตอบยากมากๆเลยครับผมว่ามากหรือน้อยแต่ว่าผมรู้สึกว่า ไม่ควรมีใครไม่ควรมีดาราคนไหนไม่ควรมีใครเลยที่ต้องถูกเป็นเป้าโจมตี ถ้ามีปัญหาอะไรก็ควรจะเคลียร์กันสองคนปัญหาของคนสองคนเคลียร์กันสองคนปัญหาของกลุ่มภายในก็ควรจะเคลียร์กันกลุ่มภายในแต่ว่าตอนนี้มันเลยเถิดมากๆในโซเชียลเพราะความไร้พรมแดนของโซเชียลด้วย
อืม
มันทำให้ หลายๆคนที่บางครั้งเขาอาจจะตัดสินเราจาก คำพูดคำเดียวที่ถูกตัดมาจากคลิปทั้งหมด ตัดสินเราจากคำพูดคนอื่นทั้งที่เขาไม่ได้รู้จักเราเลยอยากจะฝากให้ทุกๆคนเนี่ยไตร่ตรองเรื่องนี้หน่อยนะครับผมเรื่องการจัดจิ้งที่มันเกิดขึ้นในสังคมได้ง่ายมากๆตอนนี้ผ่านโซเชียล
เป็นห่วงเรื่องผลกระทบเรื่องงานของเราต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไหมฮะมิว
วันนี้ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วครับผมแต่สุดท้ายแล้วยังไงวันนี้เราต้องออกมาขอโทษอยู่ดีเพราะว่าเรารู้สึกผิดมากจริงๆอันนี้ต้องบอกเลยว่ารู้สึกผิดมากจริงๆแล้วก็ ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครับผม
มิวอยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหมคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากขอโทษเป็นพิเศษคือ ต้องมีหลายคนมากๆแน่นอนว่าแฟนคลับทั้งของเราแฟนคลับทั้งฝั่งเขาแฟนๆทุกๆคนที่คอยติดตามข่าวเรื่องนี้แล้วเขาเกิดความไม่สบายใจนี่ต้องขอโทษมากจริงๆครับผม อยากจะขอโทษคนรอบตัวจริงๆที่ต้องมาทุกข์ร้อนใจกับเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าคนรอบตัวผมทั้งป๊าป๊ามาม่าเนี่ยเครียดมากๆทั้งน้องสาวด้วยเพื่อนๆอาจารย์ที่ปรึกษายังโดนไปด้วยเลยเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องมาพบเจอเรื่องนี้เราเสียใจมากๆและอยากขอโทษเขาทุกคนเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนมากเลยนะครับผมแล้วก็ขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
โอเคค่ะ มีข้างๆนะคะ
อยู่ด้านข้างมิว
พี่ได้มาทางซ้ายมือ
ไม่ต้องมิวคนเดียวก่อน
อ๋อเหรอ พี่ได้ไม่มีซีนนะเดี๋ยวพี่ได้ร้อนจ้า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวสิขอ
ตอนนี้ 1 2 3
พี่ พี่เอาไปเยอะละ
โอเค
มีกล้องที่นะ1 2 3 1 2 3
มา เอามิวอยากจะกล้องพี่หน่อยลูก โอเคได้แล้ว
พี่มิวสองกล้องนี้นะครับพี่มิวสองกล้องนี้หน่อยครับสองกล้องนี้หน่อยนะครับขอบคุณนะครับกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย
มิวค่ะมิวมิวด้านนี้ด้วยค่ะนะคะ พี่มิวคะอีกทีนะ
มิวจ๋า
น้องมิวคะกล้องแดงหน่อยค่ะ มิวคะมาฝั่งนี้นะคะ มิวคะ มิวคะมิวคะ มิวคะ มิวข้างล่างหน่อยค่ะมิวฝั่งซ้ายหน่อยค่ะ พี่มิวคะเดี๋ยวขอกล้องมิวคะกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ มิวคะ พี่มิวลงได้ไหมอ่ะ มิวมิวมิว